เกิดอะไรขึ้นครับ ล่าสุดทองคำทะยานแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทะลุ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อย คุณผู้ชมครับ ตัวเลขนี้มันสูงกว่าตอนที่อเมริกา ประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน เท่า หนึ่งพัน เท่า หลายคนเกาหัวแกรกๆ บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อเฟดยังคงดอกเบี้ยไว้สูงขนาดนี้ ตำราทุกเล่มบอกว่าทองต้องร่วงสิ แล้วบิตคอยน์ล่ะ จะเอายังไงต่อ จะตามไปไหม หรือจะโดนทิ้งไว้ข้างหลัง กูรูต่างประเทศเขามองเรื่องนี้ยังไง เขาไม่ได้มองว่านี่คือการขึ้นของราคาสินทรัพย์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เขาบอกว่ามันคือสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่ คือเสียงระฆังที่บอกว่าระบบการเงินโลกที่เรารู้จักกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเจาะลึกให้ฟังแบบหมดเปลือกจัดเต็มทุกประเด็นครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคริปโต ดอก ผมเคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในโลกการลงทุนตอนนี้ นั่นคือทองคำครับ ทำไมมันถึงวิ่งขึ้นแรงขนาดนี้ วิ่งแบบไม่เกรงใจใคร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราชาวคริปโตที่ถือเหรียญกันอยู่ เรื่องนี้สำคัญกับอนาคตเงินในกระเป๋าของคุณมากกว่าที่คิด เดี๋ยววันนี้รู้เรื่องครับ คือตอนนี้เนี่ยบรรยากาศการลงทุนมันเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่านครับคุณผู้ชม ลองเปิดทีวีดูสิครับ พวกนักวิเคราะห์ กูรูต่างๆ ที่เคยบอกว่าดอกเบี้ยสูง ทองคำจบแล้ว เงินจะไหลเข้าพันธบัตรหมด ตอนนี้เงียบกริบเลย ตำราที่เคยเรียนกันมามันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ Pain point ที่ใหญ่ที่สุดของนักลงทุนตอนนี้คือความไม่เชื่อมั่น คุณไม่รู้จะเชื่อใครดี จะเชื่อคำพูดของประธานเฟดที่ออกมาพูดทุกเดือน ว่าจะสู้กับเงินเฟ้อให้ถึงที่สุด จะคงดอกเบี้ยไว้ให้นานที่สุด หรือคุณจะเชื่อราคาในตลาดที่มันตะโกนบอกเราอยู่ทุกวันว่า เฮ้กำลังจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วนะ เรื่องที่ใหญ่กว่าเงินเฟ้อเยอะ คนที่ยังกอดเงินสดไว้ กอดพันธบัตรไว้ โดยหวังว่าจะได้ผลตอบแทนดีๆ จากดอกเบี้ยสูงๆ กลับพบว่าอำนาจซื้อของตัวเอง มันลดลงทุกวันทุกวัน สวนทางกับราคาทองคำและบิตคอยน์ที่วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือความเจ็บปวดที่นักลงทุนส่วนใหญ่กำลังเผชิญอยู่ครับ เอาละครับ มาเข้าสาระสำคัญกันเลย ความจริงแล้วเนี่ย ทองคำมันไม่ได้วิ่งตามตัวเลขเงินเฟ้อแบบที่เราเห็นในข่าว อันนั้นมันเป็นแค่ปัจจัยเล็กๆครับ ทองคำในยุคนี้มันวิ่งไปดักหน้านโยบายการเงินในอนาคต พูดง่ายๆก็คือ ทองคำมันทำตัวเหมือนเครื่อง time machine มันมองเห็นอนาคตก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงในระบบเศรษฐกิจ มันรู้ว่าสุดท้ายแล้วธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะเฟดจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องกลับลำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กลับมาลดดอกเบี้ย กลับมาทำ คิว อี หรือการพิมพ์เงินอัดฉีดเข้าระบบอีกครั้ง ไม่ว่าวันนี้จะพูดสวยหรูแค่ไหนก็ตาม เหมือนมีตาทิพย์ใช่ไหมครับ เราไม่ได้พูดกันลอยๆนะ เรามีข้อมูลในอดีตมายืนยัน เราลองย้อนดูประวัติศาสตร์กันชัดๆเลย ช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ จำกันได้ไหมครับ ตอนนั้นเศรษฐกิจดูเหมือนจะดีๆ อยู่เลย แต่จู่ๆทองคำก็ breakout พุ่งขึ้นแรงมาก ตอนนั้นเงินเฟ้อยังไม่มีเลยนะ แต่ทองมันวิ่งไปรอแล้ว เพราะมันเห็นสัญญาณวิกฤตในตลาด repo ของอเมริกา ที่ทำให้เฟดต้องแอบอัดฉีดเงินมหาศาลเข้าระบบแบบเงียบๆ ที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า not คิว อี แล้วหลังจากนั้นไม่นานโควิดก็มา ทุกอย่างพังทลาย เฟดก็เลยต้องพิมพ์เงินแบบไม่ลืมหูลืมตาอย่างที่เราเห็นกัน ทองคำที่ขึ้นไปรอก่อนแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็วิ่งต่อสบายๆเลยครับ นี่คือตัวอย่างที่ หนึ่ง แล้วมาดูรอบล่าสุดเลย ช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ทองคำก็วิ่ง sideway ออกข้างมาพักใหญ่ ๆ ให้นักลงทุนอึดอัดใจเล่น แล้วจู่ๆ ก็ระเบิดพลัง breakout อีกครั้งตอนเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เอง คำถามคือมันวิ่งขึ้นมารออะไร มันวิ่งขึ้นมารอการลดดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตยังไงล่ะครับ ตลาดตอนนี้มองข้ามช็อตไปแล้วว่ามีโอกาสเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เฟดจะต้องลดดอกเบี้ยลงภายในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ทำไมล่ะ ทั้งๆที่เงินเฟ้อก็ยังสูงกว่าเป้า สองเปอร์เซ็นต์อยู่เลย คำตอบมันอยู่ที่นี่ครับ หนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกาตอนนี้มันทะลุ สามสิบสี่ ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วครับคุณผู้ชม ตัวเลขมันใหญ่จนเราจินตนาการไม่ถูก แล้วภาระดอกเบี้ยที่รัฐบาลต้องจ่ายในแต่ละปี มันก็พุ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว จนตอนนี้มันกำลังจะแซงงบประมาณกลาโหมแล้วครับ นี่คือจุดตายครับ เฟดไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยไปมากกว่านี้อีกได้แล้ว เพราะมันจะทำให้รัฐบาลตัวเองล้มละลาย แล้วก็ไม่สามารถคงดอกเบี้ยสูงแบบนี้ไปนานๆได้เช่นกัน เพราะมันจะบีบให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยรุนแรง เฟดติดกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นครับ ทางออกที่เหลืออยู่คือการยอมแพ้ แล้วกลับไปพิมพ์เงินเพื่อลดภาระหนี้ และทองคำก็รู้เรื่องนี้ดี มันถึงได้วิ่งขึ้นมารองไงครับ
แต่ตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟในรอบนี้ก็คือ ธนาคารกลางทั่วโลกครับ ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด คนที่คุมนโยบายการเงิน คนที่พิมพ์เงินได้เองจากอากาศกำลังเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่สุด ที่ทิ้งเงินดอลลาร์แล้ววิ่งเข้ามากว้านซื้อทองคำอย่างบ้าคลั่ง โดยเฉพาะธนาคารกลางของจีน รัสเซีย อินเดีย ตุรกี และอีกหลายประเทศในกลุ่มบริกส์ นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่ธนาคารกลางทั่วโลก ซื้อทองคำเป็นสินทรัพย์สำรองมากกว่าพันธบัตรสหรัฐ คุณผู้ชมลองคิดตามช้าๆนะครับ การกระทำนี้มันหมายความว่าอะไร มันคือการประกาศสงครามทางการเงินแบบเงียบๆครับ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าขนาดของคนใน ขนาดของรัฐบาลประเทศต่างๆ ยังเริ่มหมดศรัทธาในหนี้ของสหรัฐ และค่าเงินดอลลาร์ในระยะยาวแล้วครับ พวกเขากำลัง de-dollarization หรือลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ แล้วหันมาสะสมทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีใครสามารถพิมพ์เพิ่มได้ตามใจชอบ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตค่าเงินครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง แล้วภาพมันจะออกมาเป็นยังไงต่อ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์ที่แปลกประหลาดมาก บนหน้าฉาก การใช้เงินดอลลาร์ในการค้าขายทั่วโลกมันยังสูงอยู่ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่หลังฉากธนาคารกลางทั่วโลก กลับแอบเทขายพันธบัตรสหรัฐ แล้วดูดซับทองคำเข้าคลังสำรองของตัวเองเงียบๆ มันคือทฤษฎีคลาสสิกของกฎของเกรชแฮมที่ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ กฎนี้บอกไว้ว่า เงินเลวหรือ bad money จะขับไล่เงินดีหรือ good money ออกจากระบบ ผมจะอธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ สมมุติคุณมีธนบัตร หนึ่งพัน บาท ที่คุณรู้ว่าปีหน้ามูลค่ามันจะลดลงเหลือ เก้าร้อย บาท กับทองคำแท่งมูลค่า หนึ่งพัน บาท ที่คุณรู้ว่าปีหน้ามันจะมีค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เวลาคุณไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต คุณจะเลือกใช้จ่ายด้วยอะไรครับ แน่นอน คุณต้องรีบใช้ธนบัตรใบนั้นออกไปก่อน แล้วเก็บทองคำไว้กับตัวใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันครับ เงินดอลลาร์ที่ถูกพิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ คือเงินเลวที่คนจะรีบใช้จ่ายออกไป ส่วนทองคำคือเงินดีที่คนจะเก็บออมไว้เพื่อรักษาความมั่งคั่ง และแน่นอนเมื่อเราพูดถึงเงินดีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สินทรัพย์อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาในสมการนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ก็คือ Bitcoin Bitcoin คือทองคำดิจิตอล คือทองคำเวอร์ชันอัปเกรด ที่มีความขาดแคลนที่พิสูจน์ได้ทางคณิตศาสตร์ ไม่สามารถมีใครมาเปลี่ยนแปลงกฎ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญได้ มันเคลื่อนย้ายง่ายทั่วโลก และมันอยู่นอกระบบการควบคุมของรัฐบาลและธนาคารกลางโดยสิ้นเชิง มันคือสุดยอดของเงินดีสำหรับยุคดิจิตอลอย่างแท้จริงครับ แล้วสำหรับนักลงทุนอย่างพวกเราล่ะ เรื่องนี้บอกอะไรเรา มันคือโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตครับ ข้อแรกเลย คุณต้องคิดเหมือนทองคำคือต้องมองไปข้างหน้า ถ้าคุณรอจนเห็นข่าวในทีวีว่าเงินเฟ้อมาแล้ว เศรษฐกิจพังแล้ว บอกเลยว่าคุณตกรถไฟขบวนสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้ว เพราะราคาสินทรัพย์ปลอดภัยมันวิ่งไปรอคุณไกลลิบแล้ว ข้อ สอง ถือของจริงครับ ในยุคที่ความเชื่อมั่นในระบบการเงินกระดาษกำลังสั่นคลอน วิถีที่ดีที่สุดคือการถือสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง ถือทองคำแท่งจริง ๆ ถ้าคุณมีที่เก็บที่ปลอดภัย แต่ถ้าไม่มีก็ใช้บริการฝากทองในตู้เซฟที่มีประกัน ในประเทศที่มั่นคงอย่างสิงคโปร์หรือสวิตเซอร์แลนด์ แต่ถ้าใครไม่สะดวก หรืออยากได้ความคล่องตัวก็มีทางเลือกอื่นครับ พวก Gold อี ที เอฟ อย่าง จี แอล ดี ที่กองทุนใหญ่ ๆ เขาใช้กัน มันก็เป็นทางเลือกที่ดีและสะดวกสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่ หรือสำหรับชาวคริปโตอย่างเรา ก็คือการถือบิตคอยน์ใน Wallet ของตัวเอง ที่เราเป็นเจ้าของ private key เพียงผู้เดียว นี่คือการเป็นธนาคารของตัวเองอย่างแท้จริงครับ
แล้วคำถามสุดท้าย ราคาทองคำตอนนี้มันจะไปต่อได้อีกไกลแค่ไหน มันยังมีโอกาสไปต่อได้อีกแน่นอนครับ ตราบใดที่ปัญหาหนี้สินของสหรัฐยังไม่ถูกแก้ไข ตราบใดที่ธนาคารกลางยังพิมพ์เงินกันไม่หยุด แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า ราคาที่ขึ้นมาแรงและเร็วขนาดนี้ มันได้สะท้อนข่าวดีในอนาคตไปเยอะพอสมควรแล้วสำหรับนักเทรดระยะสั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ อาจจะมีความผันผวนรุนแรงรออยู่ แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาว นี่คือสัญญาณให้คุณต้องรีบจัดพอร์ตของคุณใหม่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ เรื่องทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าเราไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาปกติครับ เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยทางการเงินครั้งประวัติศาสตร์ การที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังส่งสัญญาณพร้อมกันว่า พวกเขาไม่เชื่อใจเงินดอลลาร์อีกต่อไปแล้ว มันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับระบบการเงินที่เป็นหนี้เป็นศูนย์กลาง พวกเขากำลังกระจายความเสี่ยงมาที่ทองคำสินทรัพย์ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วกว่า ห้าพัน ปี และนี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำไมทองคำถึงวิ่งขึ้นแรงและเร็วขนาดนี้ มันไม่ได้ขึ้นเพราะเงินเฟ้อ แต่มันขึ้นเพราะความไม่เชื่อมั่นในระบบการเงินปัจจุบันโดยสิ้นเชิง และเมื่อคนทั้งโลกเริ่มมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ที่เป็นเงินที่ดี เพื่อใช้เป็นเรือชูชีพในการรักษาความมั่งคั่ง แน่นอนว่านอกจากทองคำแล้วบิตคอยน์ก็คืออีกหนึ่งคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในยุคดิจิตอลนี้ ใครที่มีทองคำหรือบิตคอยน์อยู่ในพอร์ตของคุณตอนนี้ คุณคือคนที่มองเห็นอนาคตก่อนคนอื่น คุณกำลังเตรียมพร้อมสำหรับความมั่งคั่งระลอกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมดแบบกระชับกระชับในคลิปนี้นะครับ หนึ่ง ทองขึ้นแรงและเร็วเพราะมันวิ่งไปดักหน้านโยบายการเงินของเฟดที่ตลาดมองว่ายังไงก็ต้องกลับมาลดดอกเบี้ย และพิมพ์เงินอีกครั้ง เพื่อแก้ปัญหาหนี้สิน ไม่ใช่เพราะเงินเฟ้อในปัจจุบัน สอง ประวัติศาสตร์มันบอกเราชัดเจน ทั้งในปี สองพันสิบเก้า และรอบล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ทองคำจะพุ่งขึ้นก่อนที่นโยบายผ่อนคลายทางการเงินจะเกิดขึ้นจริงเสมอ มันคือตัวชี้วัดที่แม่นยำมาก สาม ผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในตลาดรอบนี้คือธนาคารกลางทั่วโลก พวกเขากำลังเทขายพันธบัตรสหรัฐ แล้วแห่ซื้อทองคำเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สามสิบ ปี นี่คือสัญญาณของการสิ้นสุดยุคของเงินดอลลาร์ สี่ ปรากฏการณ์นี้คือกฎของเกรซแฮมในชีวิตจริง คนจะรีบใช้จ่ายเงินกระดาษที่เสื่อมค่าลงทุกวัน แต่จะเก็บออมสินทรัพย์ที่ดีอย่างทองคำและบิตคอยน์เอาไว้ เพื่อรักษาความมั่งคั่ง และ ห้า สำหรับนักลงทุนอย่างเรา นี่คือสัญญาณเตือนให้คุณต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง อย่ารอให้ข่าวออกแล้วค่อยทำ เพราะมันจะสายเกินไป การถือครองสินทรัพย์ที่แท้จริงอย่างทองคำและบิตคอยน์คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการเอาตัวรอด และสร้างความมั่งคั่งในทศวรรษที่จะเกิดขึ้นนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ